สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ณ สถานที่ณสี่แยกวัดถ้ำแสงเพชรนะคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทัวร์ชมวัดสี่แยกวัดถ้ำแสงเพชรกันนะคะ จะเป็นยังไงตามกันมาเลยค่ะ นี่นะคะคือไกด์นำทางที่จะพาเราไปเที่ยวชมธรรมชาติกันนะคะ ชื่อชื่อปิกกี้เนาะ ชื่อปิกกี้ปะนำทางไปเลย นี่ไกด์นำทางเราของแท้ เราต้องเดินตามมันไปใช่ไหม เชื่อได้ไหมเนี่ย เขาว่ามัน
กี้นำทางเลยทาง
เขาว่าไม่ใช่นะ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า ศาลาพันห้อง เนาะอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆวัดสวยมากเลย อันนี้เป็น ที่เที่ยวอีกที่หนึ่งของ จังหวัดอำนาจเจริญ เราเข้าไปกราบพระ กันข้างใน กัน เราก็มีคนทำความสะอาดเนาะ เรามาไหว้พระขอพรกัน
อ๋อมีดอกไม้ มีคำสวดด้วย
ตอนนี้เราก็ ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูรอบๆกันนะคะ ไปกันเถอะค่ะ โดยมีไกด์นำทางชื่อ <laughs> ไม่ใช่
ชื่ออะไรเรามา เรามาดู
ไปกันเถอะค่ะทุกคน เราจะพาเดินชมรอบๆวัดกันนะคะ
นี่ไงจะมีแบบลูกเทพ
เป็นวัด อีกวัดหนึ่งที่สวยงามของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ใครสนใจมาเที่ยวก็มาได้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง เดี๋ยวตรงนี้เราแวะถ่ายรูปกันหน่อย ใช่ ทุกคนเราขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันเถอะ
พระเจ้ามีดอกบัวด้วย แล้ววันนี้วันเสาร์พระเจ้าน่าจะ มีแมงคามใหญ่ด้วย มีปูใหญ่ด้วย
เปลือกหอย ปะการัง
ไข่หรือเปล่า หรือหิน หิน
ไหว้พระกันเถอะ
มีอะไรใหญ่ด้วย
เราไหว้พระกัน เราก็จะได้ไป เดินข้างล่างต่อ ก็จะ ต่อไปเราก็จะไปไหว้พระตรงองค์พระนอนกันนะคะ อืม หึ ได้สิ ตรงนี้เป็นองค์พระนอนนะคะ เราจะมาไหว้กันตรงนี้ ก็ตอนนี้เราจะพาทุก <laughs> เราพาทุกคนเดินดูรอบๆวัด สี่แยกถ้ำแสงเพชรเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเดินลงไปข้างล่างเพื่อไปสำรวจเส้นทางธรรมชาติกันนะคะ จะเป็นยังไงตามกันมาดูเลยค่ะ